อ่ะแม่เปิดคลิปเลย
เอาวางไว้ตรงนั้นก่อนก็ได้แม่ไลฟ์ลองทดสอบไลฟ์สดก่อนว่ามันมีเสียงหรือเปล่า
นะฮะ ทำอะไรเนี่ยนะครับเดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงก็โดนอีกนะฮะเออเดี๋ยวมึงก็โดน
อืม
นะฮะบอกเลยเดี๋ยวมึงก็โดนอีกนะครับผมนะฮะเนี่ยแล้วมึงก็ขยันขยันทำซะด้วย
ดูดู เอ้าทำไมมันขึ้นมาเตือน อ้าว
ขยันชิบหายเลยนะครับเดี๋ยวมึงก็เหมือนกับไอ้จดหมายอะไรจดหมายปีดีจดหมายอะไรของมึงอ่ะนะฮะเออ
อุ่น
อ่านะครับสุดท้ายนะครับผมนะฮะพอดีว่านะครับนะฮะผู้พันแป้ง
จะจบหรือยัง
หนูไปข้างบนแล้วนะแม่
นะครับนะฮะคุณธรรมนัสเขาฝากมาบอกว่า
โอเค
นะครับผมนะฮะคำก็เทา
อาบน้ำก่อนนะ
นะครับสองคำก็เทา
อุ่นอุ่นอุ่นต้องอาบน้ำก่อนนะ เปลี่ยนชุดนอนเลยจ้ะ
เนี่ยนะครับไม่ใช่เทาแต่ดำสนิทเลย
โอเคไหม
คุณธรรมนัสก็บอกว่าผมมีข้อมูลเยอะนะแต่ไม่อยากพูดอะไร
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาไว้ให้สุดก่อนนะฮะ แล้วใกล้เวทีเนี่ยค่อยว่ากันนะครับอย่าใช้วิชามารมาโจมตีนะฮะสิ่งที่คุณธรรมนัสพูดเนี่ยนะครับก็คือนะฮะสนุกมากนะครับพี่เกมนี้มันสนุกมากที่ไปหาป๊อปคอร์นมาดูได้เลยนะครับ
อืม
นะฮะสิ่งที่ธรรมนัสเขาสื่อเนี่ยก็คือจะบอกว่าเดี๋ยวมึงรอโค้งสุดท้ายก่อนเดี๋ยวมึงรอใกล้หย่อนบัตรเลือกตั้งก่อนนะฮะเดี๋ยวกูจะแฉมึงให้ฉับเลยนะครับแล้วเดี๋ยวที่นี้มึงจะแก้ตัวยากมากเลยเพราะใกล้เลือกตั้งแล้ว ก็ฝากฝากนะฮะฝากท่านร้อยเอกธรรมนัสด้วยนะครับผมนะฮะก็อยากจะให้จัดหนักๆหน่อยนะ นะฮะเพราะว่านะฮะตัวท่านเองก็โดนไปเยอะนะครับ
สวัสดีค่ะทุกคน
อ่ะนะครับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณพี่ๆทุกๆคนมากๆนะครับวันนี้มาสายก็ทดเวลาบาดเจ็บให้นะครับขอบคุณผู้สนับสนุน นะครับนะฮะคุณแม่แดงนะครับผมนะฮะขอบคุณมากๆเลยนะครับนะฮะพี่บีฟนะครับคุณแม่แหม่มพี่อุ๋ยพี่ติ๋ม นะครับพี่ธนิต ป้าขวัญ
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเอ่อใครเข้ามาแล้วเอ่อได้ยินเสียงไหมเนาะ รบกวนบอกด้วยนะคะ อันนี้ได้ยินเสียงไหมเนาะ อุ้ยเสียงมาแล้วเสียงมาแล้วทุกคน เสียงมาแล้ว เสียงมารอบเย็นเมื่อเช้านี้นะคะคือ เมื่อเช้านี้เรา เราไลฟ์สดปรากฏว่า ไม่มีเสียงนะคะ อันนี้ก็ มาทดสอบระบบอีกรอบนึงนะคะทุกคนขอบคุณมากขอบคุณมาก ขอบคุณที่มีเสียงนะจ๊ะแต่ก็จะอยู่อีกสักเอ่อสักแป๊บหนึ่งนะคะก็ อาจจะลงนะคะ วันนี้ไม่มีอะไรคุยมากมายนะคะก็คือมาทดสอบนะคะระบบอันนี้เป็นครั้งที่สามนะเมื่อเช้าขึ้นสองรอบ ขึ้นสองรอบแล้วปรากฏว่าไม่มีเสียงเลยนะคะทั้งสองรอบ คือแต่ตอนนี้มีเสียงแล้วนะคะ ใครว่างสะดวกมาทักทายได้นะคะทุกคนเนาะ อืม เขาเปลี่ยนจอหน้าจอใหม่ด้วยนะ อ๋อ เป็นแบบนี้เลย อืม โอเค โอเค ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณ อ่า ขอบคุณเจ้านายนะคะ ที่ส่งเสียงมาให้นะคะ ไม่งั้นไม่มีเสียงเลยนะคะ วันนี้ก็มีถั่ว ถั่วลันเตา ถั่วญี่ปุ่น ไม่ใช่ถั่วลันเตานะคะ พูดผิดนะคะ อันนี้เป็นถั่วลันเตานะทุกคน หลังจากเมื่อเช้านี้ เอ่อ ไปคูคตมา ก็เลยสักหน่อยนะคะ เอาสักหน่อยพอเป็นกระแสนะคะทุกคน พอให้เสียงมาก็ไม่ให้คนมานะจ๊ะ พี่ยู แบบนี้มันไม่ยุติธรรมจ้ะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ รบกวนนะคะ กดไลค์ให้ด้วยนะจ๊ะ ทุกคน ฝากกดไลค์ให้นิดนึงนะคะ กดนิ้วโป้งขึ้น กดนิ้วโป้งขึ้นแบบนี้นะคะ ไม่ต้องกดแชร์ก็ได้ กดนิ้วโป้งขึ้นให้ให้รู้สึกว่า อ๋อ มี มีคนจริงๆนะคะ มีคนเข้ามาจริงๆนะคะ ไม่ใช่มีแต่ตัวเลขอะไรแบบนี้นะจ๊ะ กินไปกินมาก็มันอยู่นะทุกคน แต่ แต่เมื่อกี้ประเดิม ประเดิมข้าวมาแล้ว กินข้าว กินข้าวไปหนึ่งจาน ข้าวเย็นนะคะ ข้าวเย็นที่มัน มัน มันเหลือเมื่อคืน เพราะว่าเมื่อเช้านี้ไม่ได้กินข้าว <coughs> เมื่อเช้านี้กิน เอ่อ กินกาแฟนะคะทุกคน ช่วงนี้อากาศค่อนข้างแบบเย็นๆนิดนึงนะคะ ไออุ่น ไออุ่น อุ่น อุ่น อุ่น
จ้ะ
อย่าเพิ่งเปิดแอร์นะ เพราะว่าประตูเปิดอยู่ โอเคไหม
หนูปิดประตู
ปิด ถ้าปิดไม่แน่นแอร์มันจะออกข้างนอกไง
หนูปิดแน่นพอแล้ว
แน่นะ
แน่จ้ะ
โอเค โอเค วางเลย เดี๋ยวแม่ เดี๋ยวทดสอบอีกแป๊บนึง เดี๋ยวแม่จะลงละ อืม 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 ผิดปกติ อืม หญิง มันเงียบเลยใช่เปล่ามันเงียบไหม อันนี้อันนี้เสียงเสียงได้แล้วปะแต่เมื่อกี้พี่ว่าพี่ได้ยินเสียงอยู่ แต่ แต่มันไม่ส่งเลยนะ มันไม่เด้งเลยอะ เงียบ หมายถึง เสียงไม่มีอะนะ อืม พี่รู้สึกว่า เออพอพอเสียงมันได้แต่ไม่มีการส่งออกขนาดพี่พี่เอาอีกเครื่องหนึ่งเอ่อ เอาอีกเครื่องหนึ่งเปิดมันก็ไม่เด้ง ไม่เด้งขึ้น ถ้ามันไม่มีการเตือนแสดงว่า แต่ไม่แจ้งเตือน แต่ไม่แจ้งเตือน อืม ใช่ มันไม่แจ้งเตือนแต่เสียงมันมาแต่เมื่อเช้าเสียงมาแต่มันมันมันวันนี้งงมาก มันไม่ขึ้นยอดให้พี่เลย สองรอบ อืม หญิงหญิงดูดูเมลนี้ก่อน แป๊บ แม่พี่โทรมา อุ่นคุยกับยายก่อน ไออุ่นคุยกับยายก่อนนะแม่ไลฟ์สดอยู่โอเคไหม
ยายไม่สบายแม่รู้หรือเปล่า
<laughs> คุย อุ่นคุยกับยายไปก่อน ไม่เคยเห็น เอาสัก เป็นเมลปลอม เป็นเมลปลอม อืม เดี๋ยว เดี๋ยวทดสอบสัก เอ่อ ยี่สิบนาที ตอนนี้ เอ่อ เหลือประมาณแปดนาทีหญิง <laughs> ถามยายด้วย ยายกินข้าวหรือยัง <laughs> เดี๋ยว หรือไม่เอา เอาสักสิบห้านาทีพอหญิง พี่เริ่มเปลี่ยนใจแล้ว ถ้า ถ้าเป็นแบบ แบบนี้พี่ตุยแน่ ถ้าเป็นแบบนี้ตุยแน่ พอเสียงมาแต่ไม่ส่ง พอส่งไม่มีเสียง แต่ก็ไม่ให้ยอด ไม่รู้อะไรของเขา งงมาก อืม อืม แม่ไลฟ์สดอยู่อะ <laughs> เอา เขาไปหมดแล้ว เขาไปหมดแล้ว ไปแล้ว ไปแล้วแม่ เออ ออก เอาแล้วยายออกเป็นไหมเนี่ย กดออก กดออกเป็นไหมเนาะ กดออกไหมแม่ เจ้ากดออกเป็นบ่บัดเอา กดมองสีแดงนั่นแหม สีแดงข้างล่างแหม ข้างล่างจอมันสิเขียนคำว่าออก กด เอ่อ เจ้าเหลียวเบิ่งข้างล่าง เหลียวเบิ่งข้างล่างแล้วกดคำว่าออก มันสิหาเจ้าเหลียวเบิ่งหน้าจอเจ้าแม่แม่ โอ้ย เดี๋ยวบอกวินก็ด่าเจ้าอีก เจ้ากดบ่เป็นอีกละ ถ้ากดออกแล้วมันก็ออกจากหน้าจอตัวแม่ เวลาเขาแคปส่งไปเจ้าก็บ่เบิ่ง <laughs> ไออุ่นเข้าไปบอกยายสิ โอ้ยแม่ เบิ่งเบิ่งเขาสิแคปหน้าจอแล้วเขาส่งไปในไลน์ ไออุ่นเข้าไปบอกยายหน่อย เอา เครื่องนี้ เวลาแคปหน้าจอให้ดูไม่เคยดูเลย โทรมาทีไรกดไม่เคยเป็นสักที ส่งอะไรไปก็ไม่เคยดู เนี่ยส่งไปแล้วในไลน์น่ะกดออกไปเบิ่งดู เห็นบ่สีแดงๆอ่ะ เป็นหยังสิบ่มีน่ะอยู่ข้างซ้ายมือเจ้าน่ะแม่ ข้างซ้ายมือน่ะเหลียวลงเบิ่งข้างล่างสุด เท้าหันหน้าไปหน้าจอน่ะมันสิอยู่ข้างซ้ายมือ อันแดงๆมันเขียนว่าออกนั่นแหม โอ้ เจ้ากดโลดเจ้าสิร้องให้หยังเย็น มัน มันมีคำว่าออกอยู่ข้างซ้ายมือแม่แม่ มันสิมาสามสองสาม <laughs> มันบ่แม่นมัน โอ้ย โอ้ข้อยงึดเจ้าปึกคักแท้แม่ <laughs>
บ่แม่นมึงกูโทรไปหามึงว่าหั่นแม่นบ่
โอ้
ใจอุ่นแม่นบ่มา
แม่นแม่นแม่นหญิงหญิงแค่นี้ก่อนนะ ขอบใจมากขอบใจมาก